สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nana Feel Good Tarot นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคำทำนาย ในเรื่องของความรักนะคะในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวธาตุลมนะคะหรือว่าท่านที่เกิดในราศีกุม มิถุน แล้วก็ตุลนะคะโดยการแบ่งแบบโหราศาสตร์แบบไทยนะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานในเรื่องของภาพรวมกันก่อนนะคะสำหรับความรักของชาวธาตุลมในภาพรวมดูดีเลยนะคะโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่ถ้าคุณจะรักใครหรือว่ามีความสัมพันธ์กับใครเนี่ยคุณค่อนข้างครองสติได้ดีนะ เป็นคนมีเหตุมีผลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะในบางคู่บางคนเรียกได้ว่าอยู่ในกรอบระเบียบปฏิบัติที่ถูกต้องหรือคบกันแบบอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่คือการคบกันของคุณเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไปตามครรลองคองธรรมนะไม่ค่อยนอกลู่นอกทางนะคะในบางคู่ก็เป็นสายบุญคู่กันด้วยซ้ำไป แล้วก็ในบางคู่บางคนนะคะในช่วงนี้นะคุณอาจจะได้รู้จักกันผ่านการทำงานหรือการติดต่อทางธุรกิจนะคะหรือว่าเป็นลักษณะของการที่มีคนแนะนำให้คุณได้รู้จักกันก็เป็นได้ ภาพรวมในเดือนมิถุนายนนี้นะคะความรักของชาวธาตุลมค่อนข้างสดใสอ่ะดูแล้วมีความโรแมนติกมีความดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันอยู่ไม่น้อยเลยนะคะแล้วก็ในบางคู่นะอาจจะเพิ่งผ่านอุปสรรคอะไรบางอย่างมาด้วยกัน แล้วก็เหมือนกับว่าเพิ่งได้ เ, เริ่มต้นความสัมพันธ์กันอย่างจริงจังในช่วงนี้ก็เลยจะเป็นช่วงที่ใช้เวลาที่จะเรียนรู้ กันอย่างลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ แต่ว่าในบางคนนะอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะตรงที่ตัวคุณเองหรือว่าคู่ของคุณนะค่อนข้างจะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนน่ารักพูดจาแบบเป็นที่ชื่นชอบไปไหนคนก็ ก็ชมก็ก็ชอบอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้ดูเหมือนกับว่า ออกจะติดดูลันลานิดๆหรือคุณจะมีความกังวลในเรื่องของความเจ้าชู้อะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นทุกคน นะคือเขาอาจจะแค่เป็นคนมีเสน่ห์มีวาทศิลป์เป็นที่ชื่นชอบของคนรอบข้างนะคะแต่อยากให้คุณน่ะระวังในเรื่องของการวางตัวการสื่อสารการใช้อารมณ์การพูดคุยกันให้ดีๆก็แล้วกัน นะคะ นอกจากนี้คนที่จะมีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้นะคะที่เด่นๆเลยจะเป็นชาวธาตุน้ำหรือว่าชาวกรกฎพิจิกมีนรวมไปถึงชาวราศีกุมราศีกันแล้วก็ราศีพฤษภด้วย ภาพรวมก็จะประมาณนี้นะเอาเป็นว่าเห็นความรักอบอวลอยู่พอสมควรสำหรับชาวธาตุลมนะในเดือนมิถุนายนนะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันในส่วนของคนโสดคนมีคนคุยแล้วก็คนมีคู่ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะสำหรับคนโสดนะคะในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจในเรื่องของความรักอย่างเช่นว่าคุณจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะบางคนเกิดปัญหาในเรื่องของความรักทำให้คุณอึดอัดใจทุกข์ใจเครียดนอนไม่หลับแต่สุดท้ายแล้วก็ดูเหมือนว่า คุณน่าจะได้เลือกที่จะเดินออกมาจากปัญหาหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ความสัมพันธ์ที่ toxic นั้นด้วยตัวคุณเอง ก็ต้องบอกว่าการตัดสินใจของคุณน่าจะทำได้ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากที่คุณตัดสินใจได้แล้วอ่ะ จะมีสิ่งดีๆ และก็คนดีๆรอคุณอยู่นะ บางคนอาจจะได้พบรักจากการเดินทาง มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจ เป็นชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษ สิงห์ ธนู หรือชาวกรกฎก็เป็นได้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนดีๆที่จะเข้ามา ซึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นมาจากแดนไกลคนละจังหวัดกับคุณ หรืออาจจะหมายถึงชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ ในส่วนของอายุอาจจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกัน หรือคนที่อายุมากกว่า นะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่หน้าที่การงานมั่นคง มีความเป็นผู้นำสูง มีความสามารถในเรื่องของการทำงาน หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะที่เป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจส่วนตัวก็เป็นได้ นะคะอ๋อแล้วก็บางคนนะอาจจะเป็นในลักษณะของคนที่ทำงาน ในบริษัทต่างชาติ ธุรกิจข้ามชาตินะ หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การขนส่ง โลจิสติก เดลิเวอรี่ทั้งหลายก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะคะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาเจอคุณเนี่ยจะเป็นคนวางแผนเก่งนะ มีวิสัยทัศน์ดูแลคุณได้ดีเลย แต่อาจจะติดนิดนึงตรงที่เขาอาจจะต้องเดินทางไปไหนมาไหนเยอะด้วยลักษณะเรื่องของการงานหรือว่าธุรกิจของเขานะคะ ความรักความสัมพันธ์กับคุณก็เลยอาจจะ ไม่ได้ไปทางโรแมนติกจ๋ามากเท่าไหร่นักนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เชื่อใจได้นะ หนักแน่นมั่นคงใช้ได้เลย สมมุติว่าถ้าคุณได้คบกันแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนคนนี้จะเป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนกตัญญู เป็นคนที่ดูแลเอาใจเอาใจใส่คนใกล้ชิดได้ดีมากๆเลย นะคะ หรือคุณอาจจะได้เจอกันในสถานการณ์ที่เขาเข้ามาช่วยเหลืออะไรบางอย่างคุณตอนที่คุณกำลังมีปัญหาก็เป็นได้เช่นเดียวกัน นะเอาเป็นว่าชาวธาตุลมอะไรที่ไม่ดีขอให้คุณปล่อยมือมันไปซะนะคะ แล้วก็รอต้อนรับคนดีๆ พลังงานดีๆ ที่กำลังจะเข้ามานะคะ ยังไงคนโสดมีเกณฑ์มากๆที่จะพบรักแล้วก็ได้เจอคนดีๆด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยก็แล้วกันนะสำหรับคนโสดนะคะ ในส่วนของความรักสำหรับคนที่มีคนคุยแต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ ก็ต้องบอกว่าเห็นแล้วล่ะว่าคุณเริ่มรู้สึกที่จะเหนื่อยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ละ คุณเริ่มรู้สึกไม่โอเคกับการที่ เอ่ออะไรอะไรมันดูคลุมเครือไม่ชัดเจน หรือว่าบางคนอาจจะเป็นในลักษณะหลบๆซ่อนๆด้วยซ้ำคือ เอ่อไม่ได้หมายความในเรื่องของการเป็นมือที่สามนะคะ แต่หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้รับการเปิดตัว ไม่ได้เปิดเผย ไม่ได้ไปเจอเอ่อสังคมของเขาเลย ไม่ได้เจอครอบครัวเพื่อนเขาอะไรแบบนี้ แล้วมันทำให้คุณอึดอัดใจ มันเหมือนกับทำไมฉันต้องมาอยู่ในที่มืดๆทึมๆในมุมของฉันหลืบๆ ทั้งๆที่ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิด บางคนค่อนไปทางแบบ เออ ตัวฉันเองฉันก็มีคุณค่านะ ฉันก็รู้สึกว่า เออ ฉันสวยและรวยมาก ฉันมีทางเลือกได้ อะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีอาการน้อยใจไม่ค่อยพอใจเกิดขึ้นกับความคลุมเครือไม่ชัดเจนนี้ ซึ่งมันก็ดูแล้วหลายๆคนนะ ชาวธาตุลมในเดือนนี้มันน่าจะมีการพูดคุยกันเกิดขึ้น หรือตัวคุณเองอาจจะเริ่มทวงถามหาความยุติธรรม หรือหาความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์กับคู่ของคุณละ นะคะ ซึ่งก็เป็นไปได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ จริงๆทำได้นะ แต่อยากให้ควบคุมอารมณ์ตอนที่พูดนิดนึงเนาะ คืออาจจะทวงถามว่าความสัมพันธ์ของเราจะเป็นยังไงต่อไป นะ แต่ว่าพูดในลักษณะที่มีเหตุมีผลนะคะ เป็นการพูดคุยกันแบบดีๆ โดยที่ไม่ใช้อารมณ์นะ แล้วผลที่ออกมาเนี่ย มันเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะ ว่าคุณอาจจะได้รับความชัดเจน หรือได้รับคำตอบที่คุณพึงพอใจ หรืออย่างน้อยคุณได้รับความยุติธรรมอ่ะ เออ ความยุติธรรมในที่นี้คือหมายถึงว่า ถ้าเขาให้คุณได้ตามที่คุณต้องการ คุณอาจจะ เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่ได้คบกันอย่างเปิดเผย เป็นเรื่องเป็นราว เป็นจริงเป็นจังแบบนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าอาจจะสวีทขึ้น ชัดเจนขึ้น เป็นไปตามที่คุณต้องการ แต่อีกอย่างหนึ่งความยุติธรรมที่หมายถึงก็คือถ้าเขามีเป้าหมายไม่ตรงกับคุณเหมือนไพ่ใบนี้ นะ คือเขาอาจจะไม่ได้มองหาความสัมพันธ์จริงจังหรืออะไรแบบนั้น ความยุติธรรมที่คุณจะได้รับก็คือ คุณอาจจะได้รับความชัดเจนแล้วคุณจะได้ตัดสินใจได้ว่าคุณจะเอายังไง คุณจะไปต่อกับคนนี้ไหม หรือคุณจะหยุดจบความสัมพันธ์กับคนคนนี้ แล้วไปเริ่มต้นกับคนอื่น ในเมื่อเป้าหมายมันไม่ตรงกันแล้วนะคะ แต่อย่างน้อยก็คือ คุณไม่ต้องมาอึดอัดใจ ไม่ต้องมาแบบภาวะพะวงว่าชีวิตฉันจะเอายังไงต่อดีอ่ะ คือมันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้น แล้วคุณจะตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าจากหน้าไพ่แนวโน้มส่วนใหญ่แล้ว ค่อนไปในทิศทางที่ผลลัพธ์น่าจะเป็นที่น่าพอใจนะ คุณน่าจะแฮปปี้กับการตัดสินใจพูดคุยในครั้งนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกเลยให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็การสื่อสารนะคะ คุยกันตอนที่แฮปปี้ดีอยู่ คุยกันตอนที่มีสติ มี ไม่ใช้อารมณ์เท่านั้นเองนะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้สมหวัง แล้วก็ได้รับความชัดเจน ความยุติธรรม ความแฟร์ในเรื่องของความสัมพันธ์ตามที่คุณต้องการเลยนะ สำหรับความรักของคนมีคู่นะคะ ในช่วงเดือนนี้ต้องบอกว่าช่วงต้นเดือนดีมากๆเลยนะคะ คือคุณกับคู่ของคุณน่ะเข้าอกเข้าใจกันดี ไม่มีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาติดนิดนึงในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป คือดูแล้วมันมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวคุณ หรืออาจจะเป็นคู่ของคุณอย่างฉับพลันกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว นะคะ ซึ่งน่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือธุรกิจอะไรต่างๆที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ บางคนอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงย้ายงานกระทันหัน หรือเอ่อได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ทำงานใหม่ธุรกิจใหม่อะไรแบบนี้ ซึ่งมันทำให้ คุณหรือคู่ของคุณนะอาจจะ เขาเรียกว่างานหนักงานเยอะงานยุ่งแล้วไม่ค่อยมีเวลาให้กับในเรื่องของความรักเท่าไหร่นักนะคะก็ไม่เป็นไรอยากให้คุณให้กำลังใจ แฟนของคุณให้เยอะๆนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังมากๆเลยคือเรื่องของสุขภาพ นะมันมีเกณฑ์ที่อาจจะมีอุบัติเหตุกระทันหันหรือการเจ็บป่วยที่ล้มหมอนนอนเสื่อเข้าโรงพยาบาลกระทันหันอะไรแบบนี้นะคะต้องระวังให้มากๆเลยนะก็ยังไงดูแลกันให้ดีๆนะคะแล้วก็พยายามใช้ความเข้าใจกันให้เยอะๆ คือในเรื่องของความรักไม่มีปัญหาหรอกนะแต่มันอาจจะมีปัจจัยอย่างอื่นในเรื่องของการงานเรื่องของสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลกันให้มากๆเนาะเท่านั้นเองนะคะสุดท้ายนะคะคำแนะนำจากไพ่ Oracle นะต้องบอกว่า ในเรื่องของความรักชาวธาตุลมเดือนนี้นะคะค่อนข้างเด่น สำหรับ แทบจะทุกคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นคนโสดก็จะมีคนเข้ามานะคะคนที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนคุณน่าจะได้รับความชัดเจนมากขึ้น นะคะแล้วก็คนมีคู่ความรักก็ โอเคสดใสดีนะคะแค่เพิ่มเติมให้ในเรื่องของการอยากให้ดูแลกันให้มากขึ้นนะในเรื่องของสุขภาพนะคะแล้วก็คือเรียกได้ว่าพลังงานความรักค่อนข้างอบอวลในภาพรวมดูดีนะไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็โดยพื้นฐานเนี่ยตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่รักใครก็แล้วแต่เนี่ยคุณก็พึ่งพาตัวเองได้อ่ะคือคุณไม่ใช่คนที่แบบ ติดแฟนทำอะไรเองไม่ได้ไปไหนเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคุณดูแลตัวเองได้ดีนะคะในขณะเดียวกันคุณก็สามารถ ดูแลคนรักได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ความรักของคุณเป็นไปแบบมีเหตุมีผลนะไม่ค่อยใช้อารมณ์นะคะเพราะฉะนั้นในภาพรวมมันไม่น่ามีปัญหาอะไรเลยในช่วงเดือนนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ ดูแล้วเดือนนี้น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามี อะไรก็แล้วแต่ที่คุณนับถือคุ้มครองคุณอยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นเดือนหนึ่งที่ดีมากๆสำหรับชาวธาตุลมนะก็ขอให้รักษาพลังงานบวกนี้ต่อไปนะคะอะไรที่ดีอยู่แล้วทำต่อไปอะไรที่ ป้องกันระวังได้นะคะก็เอานำไปใช้ป้องกันระวังนะมันไม่ได้หมายความว่าอาจจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะขอให้ชาวธาตุลมทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆในเดือนมิถุนายนนะแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักนะคะขอให้เป็นเดือนที่อบอวลไปด้วยความรักความอบอุ่นนะขับเคลื่อนไปด้วยความรักที่ดีๆตลอดทั้งเดือนเลยนะคะสุดท้ายถ้าใครชอบคลิปแบบนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ